ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พรานนกนะครับ มา ร้านอาหารที่เขาบอกว่าร้านไม่ลับแต่คุณไม่รู้นะครับผม เพราะว่าร้านนี้มีชื่อว่าวัดยางโภชนานะครับ เมนู ปกติแล้วเนี่ยก็จะก็จะมาทานกินที่นี่กันเป็นประจำนะครับ เพราะว่าราคาอาหารถูก แล้วก็คุณภาพสมราคานะครับ ซึ่งเมนูอาหารนี่เขามีแบบเยอะแยะเลยนะ ราคา น่ารักเลยแหละ ที่สั่งกินเป็นประจำก็คือ ข้าว หมึกกระเทียม ปลาหมึกเขาสดมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้โควิดนะครับ ต้องมากักตุนอาหารไว้ ร้านปิดสามทุ่มนะครับ ก็ต้องออกมา หาของสำรองไว้ก่อน วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วก็มาสั่ง จุกๆไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เมนูเขามีสอง สองหน้าเลย นี่เบอร์โทรนะครับ โทรมาสั่งได้นะครับ ราคาน่ารักแล้วก็ปริมาณอาหารและคุณภาพ ถ้าผมบอกว่าโอเคนั่นก็คือโอเคแล้วเพราะตัวผมเนี่ย ตัวใหญ่มาก เวลากินอะไรอันนี้ต้องกินให้คุ้มนะฮะ ก็ร้านนี้ปิดสามทุ่มนะครับ เปิดทุกวันครับ ตอนนี้ก็พ่อครัวทำกันเยอะแยะไปหมดเลย เออ กินกันได้ร้านนี้แนะนำแนะนำนะฮะ วัดยางโภชนานะครับผม ช่วงโควิดแบบนี้ออกมาหากินกันได้ครับ